พอตรวจเช็คพวกอาวุธปืนพวกระเบิดพวกกับระเบิดเสร็จเรียบร้อยนะครับพวกเสบียงอาหารเรียบร้อยแล้ว ทาง ผู้บังคับกองร้อยบอกว่าให้ทุกคนมาเขียนใบตาย
โอ้โห โอ้โหตอนนี้ต้องบอกว่าคนหลายๆรายการเนี่ยแย่งตัวพี่เลยนะทุกวันนี้
ครับ
ผมโชคดีที่ได้พี่ <laughs> เป็นคนแรก
ครับ
โอ้ต้องบอกว่าเนื่องจากตอนนี้มีเพื่อนพี่หลายคนที่ทำยูทูบเบอร์ แล้วก็มีชื่อเสียงโด่งดัง
ใช่ครับ ครับ
ตัวพี่เองด้วย คนติดตามก็จะแสนแล้วใช่ไหมตอนนี้
ก็ หกหมื่นประมาณนี้แหละครับประมาณครับผม
ประมาณนี้นะ อ่าวันนี้เดี๋ยวก่อนก่อนจะไปเข้าเรื่องราวปฏิบัติการภารกิจของพี่นนท์เนี่ยก่อนอื่นเลยพี่ พี่มาไปไงมาไงถึงได้มาเป็นทหารพรานครับ
เดี๋ยวขอเล่าตั้งแต่ต้นนิดนึงเนาะ
อ่าได้ครับเชิญเลยครับ
มันมันมีความเป็นมาที่จะต้องให้พี่น้อง เยาวชนคนไทยแล้วก็พี่น้อง ประชาชนทั่วประเทศ
ครับ
ได้รับรู้เรื่องราว ในช่วงที่ก่อนที่พี่จะเข้ามาเป็นอาสาสมัครทหารพรานเนี่ย นะครับช่วงนั้น ผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์หรือว่าผกคเนี่ย เขาเข้ามายึดพื้นที่ทั่วประเทศไทย ตามพื้นราบเชิงเขาบนยอดดอย ไม่ว่าจะภาคเหนือภาคใต้ภาคตะวันออกภาคตะวันตก นะครับก็ พรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยเขาก็ได้ส่งคนเข้าไปยึดพื้นที่นะครับจากนั้น เขาก็ส่ง กำลังของเขาเนี่ยนะครับลงมาเขาเรียกว่ามาโฆษณาชวนเชื่อแล้วก็โจมตีเจ้าหน้าที่ของรัฐบาลไทยไม่ว่าจะเป็น ผู้ใหญ่บ้าน เป็นกำนัน ตำรวจทหารเนี่ย ถูกเขาใส่สีตีไข่ว่ากล่าวให้ร้าย ตอนนั้นสถานการณ์เป็นอย่างนั้นนะครับ
ประมาณพศอะไรครับตอนนั้น
จริงๆแล้วเรื่องราวเนี่ยมันเกิดขึ้นในช่วงปีพศสองพันห้าร้อยแปด แต่ ที่พี่กำลังเล่าเนี่ยคือช่วงนั้นพี่อายุสิบเจ็ดปี นะครับไปทำบัตรประชาชนสมัยก่อน
ใบเหลือง
ใบเหลืองบัตรเหลือง
ครับ
นะครับ แล้วช่วงนั้นผคในพื้นที่เขตงานอีสานใต้เขตงานสองศูนย์ห้า สองศูนย์เจ็ด เริ่มตั้งแต่ปากช่อง ปักธงชัยอำเภอเสริงสางอำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมาหรือว่าโคราชเนี่ย ถูกผกคเข้ามายึดครอง เทือกเขาใหญ่เทือกเขากำแพง
ครับ
เทือกเขาแผงม้า ไม่มีใครรู้เลยว่า ผกคหรือว่าผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์เขาเข้าไปยึดครอง นะครับสถานการณ์ในช่วงนั้น กองทัพภาคที่สองนะครับเขาก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ เขาเปิดเพลงรักกันไว้เถิดทุกวันทุกวันเพื่อชักชวนให้พี่น้องประชาชนคนไทยที่หลงผิดเนี่ย หันกลับมาร่วมพัฒนาชาติไทยช่วงนั้นก็คือ ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า
ครับ
นะครับคำสั่งที่ หกสิบหกทับ สองห้าสองสามเนี่ย นะครับ คือเกิดขึ้นมาแล้วแต่ว่าคนของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยผู้ก่อการร้ายเนี่ย เขาไม่ได้เคลื่อนกำลังลงจากภูเขาด้วยเหตุนี้ไม่ว่าจะเป็นกองบัญชาการกองทัพภาคที่หนึ่งกองทัพภาคที่สองกองทัพภาคที่สาม แล้วก็กองทัพภาคที่สี่ นะครับเขาก็ได้มีนโยบายว่าทำยังไง จะให้พี่น้องประชาชนคนไทยผู้หลงผิดกลับมาร่วมพัฒนาชาติไทย สถานการณ์ในตอนนั้นพอปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดเนี่ย เขาสร้างหน่วยทหารพรานขึ้นมา ภารกิจ ปราบปรามผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์โดยตรงเลย
ครับ
ไม่มีภารกิจอื่น นะครับ พอช่วงปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้านะครับเขาก็ประกาศกองทัพภาคที่สองบอกว่าประกาศประกาศรับสมัคร ชายฉกรรจ์เข้าไปเป็นอาสาสมัครทหารพราน ที่ค่ายปักธงชัย นี่คือจุดแรกที่ผมมีโอกาส ได้เดินทางไปที่นั่น
ตั้งใจไปเลยใช่ไหม
ตั้งใจไป
อยากไปเป็นอาสาสมัครทหารพรานเลยใช่ไหมตอนนั้น
ครับ
ไม่ได้มีใครชวนใครกล่อมไปนะ
ไม่มีครับผมไม่มีเลยไม่มีใครกล่อมไม่มีใครมาชักชวน
ครับ
แต่ เรายึดมั่นในเรื่องของ ความรักชาติ
อืม
ศาสนา พระมหากษัตริย์
ครับ
ด้วยเหตุนี้บอกกับพ่อและแม่บอกว่าพ่อครับแม่ครับ ผมจะขออาสาสมัครไปเป็นทหารพราน
ครับ
แม่บอกว่า มึงอยากไปตายหรือไงพ่อก็บอกว่ามึงอยากไปตายหรือไง ถ้ามึงอยากไปตายมึงก็ไปเลย ท่านบอกว่าอย่างนั้น
ครับ
นะครับไม่ฟังแล้วจากนั้นก็ตัดสินใจ เดินทางออกจากบ้านไม่มีเงินติดตัวสักบาท
ครับ
พอไปถึงค่ายปักธงชัยก็ เดิน เข้าไปที่หน้าค่ายตรงนั้นเขามีกองรักษาการอยู่นะครับซึ่งกองรักษาการเนี่ยเขามี กองร้อยสารวัตรทหารพรานประจำการอยู่เราก็ไปถามว่าเปิดรับสมัครเมื่อไหร่อะไรยังไงเขาก็บอกว่า อีกหนึ่งเดือนค่อยมาสมัครใหม่บอกว่าอย่างนั้น
ครับ
ตายเลยนะครับจะทำยังไงที่พักก็ไม่มีเงินก็ไม่มี
ไป
ตัดสินใจ เดินออกจากหน้าค่ายไปที่วัดบ้านโนนแดง น้องโอ๊คเชื่อไหม พอพี่ไปถึง วัดบ้านโนนแดง แทนที่มันจะมีแต่ผมคนเดียวปรากฏว่า ชายฉกรรจ์หลายร้อยคน อาศัยพื้นที่บริเวณวัดบ้านโนนแดงเนี่ยเป็นแหล่งพักพิง กินที่นั่นนอนที่นั่น
เพื่อรอ
เพื่อรอวันที่
อืม
ค่ายปักธงชัยเขาจะเปิดรับสมัครทหารพราน
โหอย่างนี้ภูมิใจนะเรานึกว่ามีเราคนเดียวที่มาแล้วเคว้ง
ครับ
ปรากฏว่าในวัดเนี่ยเฮ้ยมีคนที่รักชาติเหมือนเราอีกเพียบเลยที่มารอ
ครับ
เปิดปุ๊บกูสมัครปั๊บเพื่อจะกู้ชาติ
ครับ ขนหัวลุกนิดหนึ่ง
ครับ
นะครับ หนึ่งหรือว่าสิบในร้อย บางคนเป็นมือปืนรับจ้าง เป็นเสือสิงห์กระทิงแรด เป็นเขาเรียกอันธพาลตีหัวหมาด่าบุพการีคนอื่น
ครับ
รวมอยู่ในนั้น ปัญหาที่เกิดในตอนนั้นนะครับก็คือ เรื่องของอาหาร วัดเป็นวัดเล็กๆ บ้านพี่น้องประชาชนในพื้นที่แถบนั้นมีไม่ถึงร้อยหลังคาเรือน
ครับ
อาหารการกินนี่ช่วงนั้นอดอยากมากครับ ผมอยู่ได้ประมาณสักห้าวันคิดหนัก อดข้าวอดน้ำ ชวนพรรคเพื่อพรรคพวกได้ประมาณสัก น่าจะห้าหกคนบอกว่าเราไปตายดาบหน้าดีกว่า จากนั้นเดินทางออกจากค่ายปักธงชัยไปที่ค่ายเขากิ่วกรมทหารพรานที่สิบเอ็ดซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่
ครับ
อำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรี พอไปถึงเขาก็บอกว่าไม่รับ ตัดสินใจ ย่ำเท้าเดินทางต่อบางครั้งก็โบกรถสิบล้อบางครั้งก็โบกรถหกล้อรถพ่วงรถซุง
ครับ
เขาจอดตรงไหนลงตรงนั้นเดินต่อ หิวข้าว เดินเข้าไปในวัดขอข้าวพระกิน เสร็จเรียบร้อยไปถึงกรมทหารพรานที่ค่ายเขาไผ่ อำเภอแถวแถวเขาชะกันอำเภอวังน้ำเย็นเนาะนะครับเขาก็ไม่เปิด สุดท้ายทำยังไงได้หลายวันแล้วก็เลยตัดสินใจบอกว่า ลองไปสมัครทหารพรานที่ค่าย เทวาพิทักษ์อำเภอโป่งน้ำร้อนดู ซึ่งค่าย เทวาพิทักษ์เนี่ยเขาเป็นทหารพรานของหน่วยนาวิกโยธินนะเขาขึ้นกับกองทัพเรือแล้ว นะครับพอเข้าไปเขาก็บอกว่า ยังไม่เปิดรับไม่มีนโยบายเขาบอกว่าอย่างนั้น
ไปไหนก็เจอไม่เปิดตลอด
ครับ ทีนี้ก็คุยกันกับพรรคพวกเพื่อนพ้องพี่น้องบอกว่าเฮ้ยแล้วจะเอายังไงดีก็ถามบอกเฮ้ยมึงมีเงินเท่าไหร่วะคนนั้นบอกเฮ้ยกูไม่มี ถามเฮ้ยแล้วเองมีไหมคนนั้นก็บอกเฮ้ยกูไม่มีเลยว่ะสรุปแล้วประมาณห้าคนไม่มีเงินสักบาท